อย่าทวงคลิปกัน หยุดคิดถึงฉันบ้างได้ไหม บางทีฉันก็เบื่อ บางทีฉันก็ทนไม่ไหว แต่มันทำยังไงก็ไม่รู้ฉันผิดเอง โอ้ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับมาทำคลิปต่อแล้วครับ ก็คือคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับ นอกจากเอ่อกลับมาทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เป็นโควิดกันหรือยังเอ่ยนะครับ การลอกรอบที่สามนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะ เพราะว่ามันช่วงนี้ก็ออกไปไหนก็ไม่ค่อยได้เนาะ มันคือมันรุนแรงมากขนาดดาราดารงดาราอะไรที่มันดังๆกันเขาก็ติดกันกระจายหา แต่ว่าผมก็ยังยังยังอยู่รอดนะ โอเค เงินที่ได้มาก็ไม่มากครับเธอถามว่าจะเอามาเติมเกมหรือเปล่าก็น่าจะไม่ได้เอามาเติม คือผมไปหามาเพื่อเอาไปเรียนต่อนะคนนะ ผมอยากจะเปิด donate จังเลย แต่มันก็แบบรบกวนเนาะ รบกวน รบกวนผู้ชมมากอะทุกคนนะ แต่ผมให้ได้แค่สิ่งที่ผมเรียนรู้ได้แหละ ถ้าเกิดว่าช่องอื่นเขามีอะไรดีกว่าเขาก็บอกมาเยอะแหละเนาะ แบบผมผมก็บอกเท่าที่ผมรู้อะไม่มุบมิบไปหรอกนะมุบมิบไปทำไมทุกคนจะได้เก่งๆขึ้นไงนะ ผมว่าจะทำคลิปให้สำหรับเด็กใหม่ด้วยนะครับนะเด็กใหม่อย่างผมนี่แหละนะ <laughs> แล้วก็สำหรับเด็กเก่าด้วยนะครับ เด็กเก่าคือเด็กอ่ายังไงอะตอนนี้นะครับ ผมก็มีเซตน้ำแล้วนะทุกคน เนี่ยโอเค เซตน้ำนะครับ ก็ใครที่อยากดูก็ดูไปได้นะครับ แต่คือมันยังไม่ perfect สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือเป็นของเอ่อคุณบอยนะครับ ของบอย บอยจัดมาให้นะ จัดมาให้แบบนี้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวต้องคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับบอยนะ ต้องไปเรียกเรียกมาคุยกับทุกคนแล้วแหละมาโอเค เดี๋ยวผมไปเรียกบอยมาคุยกับทุกคนนะครับ เปิดไหมเปิดไหม
ได้ยินได้ยิน
บอยรู้เปล่าว่าต้องมาทำอะไรที่ตั้งแต่ผมมาอยู่แบบปล่อยเล่นอ่าเล่นตัวผมแล้วทำอะไรไปเยอะมากเลยอันเนี้ยคือผมก็เข้าไปดูใช่ไหมมันก็แบบ เออเนาะมันเปลี่ยนไปเยอะมาก แบบของทั้งที่มันยังไม่ฟูลใช่ไหมแต่ว่า มันก็แรงนะแรงโอเค แต่มันจะมีการ์ดใบหนึ่งหายไปอ่ะ มันเป็นการ์ดที่อัพเต็มแล้วอ่ะ มันหายไปไหน
ผมเผลอเอาไปอัพไง
<laughs> มันเป็นของธาตุไฟแล้วเป็นของ combo ไฟด้วย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณบอยนะครับ ที่เล่นตัวผมให้นะ เอาเงินไหมเอาเงินไหมสักร้อยสองร้อย
ไม่เป็นไร ผมไม่ซีหรอก
โอ้ยเฮ้ยยังดี แล้วผมไปยืมไอดีคุณบอยมาเล่นบ้างนะ นี่เอ่อกลุ่มไลน์นะครับ ก็คนที่เป็นเจ้าของก็บอยยังเป็นทางการนะครับ จะต้องลาคนดูแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวก็ให้บอยไปคลิปให้ โอเค บอยฝากไปคลิปให้ด้วย
ปิดไงอะ
เป็นยังไงอะก็เหมือนเปิดประตูปิดประตูปะ
เคลียร์แล้วปิดจบ
<laughs> โอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะต่อไปจะเป็นแนะนำเซตน้ำครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงชาตินี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าครับ <laughs> แต่อยู่แล้วครับผม